ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ไก่น้อยนี่อยู่นี่เนาะ แกงแล้วค่ะ แกงผักหวานอันนี้ แกงผักหวาน ปิดไว้ ลม ฮัลโหล
อันนี้ละ อันนี้ตอนมันตักแค่นั้นเถอะ เอาเฉพาะตอนมัน อันนี้เพื่อหมา
ตอนมันหลายอยู่เด้อ โอ้ น้ำมันนะบ่ ตอนไก่ ไก่ ไก่หยาบ ไก่เฒ่า มะขามรุ่นหลายแต่ เก็บไว้ เอาไปเลย ไข่ ปลาแดกก็เยอะใช้ก็ใช้แล้ว นี่ แกงดอกผักหวานค่ะ หน้าตาประมาณนี้ เอา เก็บเลย มีเป็นบ่ ใส่หลายๆ โอ้ เส้นปานคนเฒ่าลอยสาด ปุ้ย ปานคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลโลด หูก็เหลือง
มันไม่ใช่วัยรุ่นเด้อ นี่ก็ดี วัยรุ่นก็ใจเด้อ
เบิ่งมันเฮ็ดเพื่อดู แต่ละอย่าง โอ้ย โอ้ เอาวางไว้นี่แหละ แล้วก็เทซะหั้น อย่าไปแกงจนเปื่อยหลาย มันฮอดบ่มีสีเขียว สีตายๆ เบิดแล้ว เข้าไปตรงนั้นน่ะ ต้องได้ให้บอกคู่อย่าง ชิมเบิ่งแล้วบ่ ชิมเบิ่ง ยากเนาะ ทางทิมเหรอ อุ๊ย โอ้ มะขามหล่น โอ้ หล่นเต็มมัน โอ้ เก็บมันมื้อนี้มันก็หล่นอีก โอ้ เต็มดินนี่ บอกเขามาเก็บเอาก่อน เอา เก็บเบิ่งดู
นี่บ่
โอ้ เบิ่งหน่อยเนาะตาน่ะ โอ้ย เว้านำตาถาคันแข้วว่ะ
นี่บ่
ได้ปะ นั่นแหละเตี้ย ฮะ คือเป็นบ้าเว้าอยู่วะ ทางบักแฮงบ่ อันเดหามันคุแล้วค่อยๆ เออ เออ ค่อยๆ เขย่าไป แฮงขึ้นไปอีก เออ เอา ผู้มันลงในงา ลงในอันนั้นมันนะ ในอันจ่ายกระยังนะ เบิดแล้วก็ลงมา เบิดแล้วบ่ คือสิเบิดแล้วแหละ ห้างใต้อันนั้นเด้สะ แง่บ่ได้บ่ เอามาพี่ ออกมาพี่ หนนะไข่แท้ เออ น้อยก็สมน้อยเด้ แต่ถามมาเบิ่งไหม อุ้ย เบิ่งในนี่ น้อยมันเอาความดอก เกี่ยวกับบ่เกี่ยวเนาะนะ ฮอดบ่ได้เกี่ยวเลย เคาะนะแม่มันน่ะไปนะ โอ้ย ไปบอกขวด ตัวนั้นน่ะ มันนักความล่ะ โอ้ เออ สองคนนี่มาจากไหนวะ เอ๊ะ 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 มดแดง มดแดง
ไข่อยู่บ่
ไข่ไหม
ไข่ หางน้อยๆ หนึ่ง นี่ก็อย่างความนี่ก็เนาะ มันมีตรงกับอย่างนะ เฮ็ดเกี้ยวซะก่อนกะยัง เออ เอากลับมาแทงทางพี้ เออ ดูไข่มดแดง เห็นไหมเนี่ย เออ ไข่มดแดงนะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ